มุมมองของเขาที่มีต่อดวงดาวมันช่างไร้กาลเวลา ราวกับว่ามันจะดำรงอยู่ตลอดไป แต่เพียงแค่ชั่วพริบตา ทุกสิ่งก็สามารถพังทลายลงได้ ทางเลือกเดียวที่มีคือการเดินหน้าต่อไป คุณเอาชีวิตรอด คุณอดทน คุณวิวัฒน์ ในความเวิ้งว้างอันเหน็บหนาวของอวกาศ อารยธรรมล่มสลาย และจางหายไปในค่ำคืนอันเป็นนิรันดร์ แต่เมื่อความมืดเข้าครอบงำ ฉันจะเป็นคนเชือดคอมันเอง นี่คือคำพูดของนักดาบจากส่วนลึกของอาบิสที่ผ่านพ้นความมืดมานับไม่ถ้วน เธอมีนามว่าสเกิร์ก ยาฮูจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการไกด์กาวๆกับนัตสึชิกันด้วยนะครับ ตัวละครที่เราจะมาไกด์ในวันนี้ ก็จะเป็นตัวละครอย่างสเกิร์กท่านอาจารย์ของทาทาเกลียผู้เปี่ยมไปด้วยความงดงาม ซึ่งไกด์เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ในเรื่องของการโจมตีปกตินะครับสเกิร์กเนี่ยก็จะทำการโจมตีปกติ ห้า ฮิตนะครับ ซึ่งจริงๆเราไม่ได้ใช้โหมดนี้อยู่แล้วก็ไม่ต้องไปซีเรียส สิ่งสำคัญจริงๆนั่นก็คือการกดสกิล E นะครับ ซึ่งการกดสกิล E ของตัวสเกิร์กเนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบ แบบแรกนั่นก็คือการกดสกิล E เพื่อเข้าสู่โหมดดาบคู่ และทำการโจมตีปกติแบบนี้นะครับ ถ้าเราทำการกดสกิล E tap แบบนี้และทำการโจมตีปกติ เปลี่ยนตัวเนี่ยพลังงานเราจะหายหมดเลยนะครับ ซึ่งการกดตัวของสกิล E อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการกดสกิล E ค้างไว้นะครับเพื่อเป็นการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า เหมือนเป็นการบินนั่นแหละ และเป็นการเก็บพลังงานให้กับตัวของสเกิร์กได้ด้วยนะครับ แถมการกด E ค้างเนี่ยพอเปลี่ยนกลับมาก็ไม่เสียพลังงานด้วยนะ ไม่เหมือนกับการ E tap นะครับ การกด ulti จะมีอยู่ สอง แบบนะครับ แบบแรกเนี่ยนั่นก็คือเวลาเรากดสกิล E ไปแล้วเนี่ยแบบ E tap นะ และกด ulti เนี่ยมันคือการเสริมพลังในการโจมตีปกติให้อยู่แรงขึ้นนะครับ กับอีกแบบหนึ่งนะครับ เมื่อเราเก็บพลังงานมาไว้เนี่ย เรากด ulti เนี่ย ulti จะตีไป ห้า ฮิต แล้วก็ Final Damage อีก หนึ่ง ฮิตนะครับ มาต่อกันในเรื่องของ Passive Talent นะครับ หรือพรสวรรค์เนาะ ให้อัพตัวของสกิลธาตุนำนะครับ แล้วก็ค่อยอัพตัวของ ulti เนาะ ส่วนการโจมตีปกติเนี่ยเราจะไม่ใช้นะครับ Passive Talent เอ หนึ่ง นะครับ ตัวละครที่อยู่ในทีมเนี่ยที่ทำปฏิกิริยาที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำแข็งเนี่ยจะสร้างเป็นรอยแยกมิติขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเกิดได้มากสุดเนี่ยหนึ่งครั้งในทุก สองจุดห้า วินาทีนะครับ ซึ่งสามารถสร้างในสนามได้สูงสุดเนี่ยสามอันนะครับ ซึ่งสเกิร์กเนี่ยสามารถรวบรวมรอยแยกมิตินี้ได้เนี่ยด้วย สาม วิธีนี้เลย นั่นก็คือชาร์จโจมตีในโหมดสกิล E นะครับ ใช้ท่าไม้ตายแบบพิเศษในโหมดสกิล E หรือสามารถกดสกิล E ค้างก็ได้นะครับ และทุกๆ ครั้งที่ดูดซับรอยแยกมิตินะครับ จะได้รับพลังงานมา แปด หน่วยต่อ หนึ่ง อันนะครับ Passive เอ สี่ ของสเกิร์กนะครับ เมื่อเรามีเพื่อนร่วมทีมที่เป็นน้ำและน้ำแข็งนะครับ ถ้าคนในทีมเนี่ยทำการโจมตีใส่ศัตรู ตัวของ Skirk เนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์พิเศษนั่นก็คือ Dead Crossing นะครับ ซึ่งสามารถ stack ได้ สาม ชั้นนะครับ ทุกๆ หนึ่ง ชั้นนะครับจะสามารถอยู่ได้เพียง ยี่สิบ วินาที และ Dead Crossing นะครับ ก็สามารถเกิดขึ้นได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง ตัวละครเท่านั้นนะ ยกตัวอย่างเช่น ผมใช้ดาเลียกดตัวของ Elemental Skill ไปเนี่ย แล้วกดตัวของ Elemental Burst ไป ไม่ได้หมายความว่าได้สอง stack นะครับ ยังได้ stack เดียวอยู่ดี และ Dead Crossing เนี่ยมันสำคัญยังไง ก็คือว่าตัว Dead Crossing นะครับทำให้ตัวของ Skirk เนี่ย Elemental Skill และ Elemental Burst แรงขึ้น Elemental Skill เนี่ยแรงขึ้น หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Elemental Burst นะครับก็จะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับ และ passive ติดตัวนะครับ เมื่อตัวละครในทีมเนี่ยมีธาตุน้ำและน้ำแข็งอยู่ในทีม จะเพิ่มเรื่องของพรสวรรค์ของ skill ธาตุหรือ Elemental Skill เนี่ยเพิ่มขึ้นมาหนึ่งเลเวลค่อนข้างคล้ายกับตัวของทาทาเกลีย แต่ว่าอันนี้มีเงื่อนไขที่ค่อนข้างที่จะแบบ บังคับธาตุนิดหนึ่งนะ โอเค มาต่อกันในเรื่องของ Artifact นะครับ Artifact เนี่ยก็สามารถใช้ได้ สอง เซตนะครับ ที่แนะนำก็คือ Marechaussee Hunter หรือจะเป็นตัวของ Artifact Final of the Deep Galleries นะครับ แล้วถ้าถามว่าเออเซต Hunter กับเซต Final เนี่ย damage ห่างกันมากไหม ก็ก็ก็ห่างกันนิดหนึ่งมากๆครับ Hunter จะแรงกว่านิดนึง แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ตาม footage นี่เลยนะครับ ตามอินโฟกราฟิกนี่เลยนะมันแรงกว่าแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์จริงๆ เพราะว่าตัวของ Hunter เนี่ยมันมีโบนัสในการโจมตีปกติมาให้ด้วยเนาะแล้วก็เรื่องของโบนัสการชาร์จโจมตีนะครับ แต่เงื่อนไขในการใช้ Hunter ก็คือคุณต้องมีฟูรินะอยู่ในทีม ถึงจะสามารถใช้เซตนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เอ่อส่วน Gladiator กับ Vermilion ผมว่าเออเออก็ก็มีก็ใช้ได้ แต่ว่าก็ไม่ไม่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ ไปไปฟาร์ม Final of the Deep Gallery ดีกว่า ในส่วนของนาฬิกาของตัว Skirk ครับ แนะนำว่าใส่ตัวนาฬิกาโจมตีเท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าตัว Skirk ไม่ได้ใช้ฟื้นฟูพลังงานด้วยนะ ส่วนถ้วยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอาวุธนะครับ ก็สามารถใช้เป็นถ้วย เอ ที เค ก็ได้ หรือถ้วยน้ำแข็งก็ได้ ไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ เผลอๆภาษีของถ้วย เอ ที เค อาจจะดีกว่าน้ำแข็งด้วยซ้ำไป ส่วนในเรื่องของหมวกนะครับ ก็ crit rate หรือ crit damage ก็ได้แล้วแต่เซตเนาะอย่างมาเลโชเซ่เนี่ยก็ใส่หมวก crit damage ไปเลยเพราะ crit rate ก็ค่อนข้างล้นๆกันอยู่แล้ว มาต่อกันในเรื่องของอาวุธนะครับว่าใช้อะไรได้บ้าง แน่นอนว่าอาวุธประจำตัวแม่งฉีกที่สุดเลยก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เซตที่รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวของฮารันและพาโบเรียเจดเนาะก็ หนึ่งร้อยสิบ กับ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยก็คละๆกันไปนะครับก็ไม่ได้ ต่างกันมาก เพราะฉะนั้นก็ใครมีอะไรก็ใส่อันนั้นไปเลยนะครับถ้าใช้เป็นฮารันกับตัวของเจนเนี่ยอาจจะต้องคิดนิดนึงเนาะเพราะว่าถ้าใช้มาเรโชเซ่ Hunter เนี่ย crit rate อาจจะค่อนข้างล้นได้นะครับ มาต่อกันในเรื่องของกลุ่มดาวนะครับ ในกลุ่มดาวที่หนึ่งนะครับก็คือว่าเอฟเฟกต์พรสวรรค์นะครับติดตัวก็คือ Passive เอ หนึ่ง เนาะ ซี หนึ่ง เนี่ยจะสามารถทำการดูดซับรอยแยกมิติได้ หนึ่ง อัน และจะสร้างความเสียหายธาตุน้ำแข็งเนี่ย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ของ เอ ที เค ของ Skirk นะครับ และ damage ตรงนี้เนี่ยที่เพิ่มขึ้นมาถือเป็น damage ชาร์จโจมตีนะครับ แต่จะไม่ส่งผลกับเซตสี่ของ Galleries นะครับ แล้วก็ไม่ยกเลิกโบนัสของเซตสี่นี้ด้วยนะครับ อ่ะ มาต่อใน ซี สอง นะครับ อาจจะงงๆนิดนึงเนาะ ก็คือว่า ซี สอง เนี่ยจะมีอยู่ สอง แบบนะครับ นั่นก็คือการกด E ค้างเนี่ยจะได้พลังงานเพิ่มขึ้นมาอยู่ สิบ หน่วยเนาะ แล้วก็คุณสามารถจ่าย ulti ไปได้เลยนะครับ ซึ่งมันมีผลต่อ damage ค่อนข้างเยอะนะ เพราะมันได้พลังงานเพิ่มมา สิบ หน่วยเลยนะครับ แล้วก็ตัวท่าไม้ตายเนี่ยสามารถแรงขึ้นได้ด้วยนะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับ นั่นก็คือเวลาคุณกดสกิล E แบบ tap เนี่ย แล้วคุณกดท่าไม้ตายแบบพิเศษขึ้นไป มันจะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์และเอฟเฟกต์เนี้ยจะหายไปทันทีเลยนะครับ เมื่อ Skirk ออกจากโหมดสกิล E แล้วเนาะส่วนกลุ่มดาวสามไม่มีอะไรมากครับ ก็คือเพิ่ม damage ulti ขึ้นมานั่นเองอ่ะซึ่งตัวกลุ่มดาวสี่นะครับ มันก็คือตัวของพรสวรรค์ติดตัวนะครับ ก็คือว่าตัว Death Crossing เนาะในแต่ละชั้นเนี่ยจะทำให้พลังโจมตีของ Skirk เพิ่มขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ตามลำดับนี้เลย อ่ะ เรามาต่อกันในเรื่องของกลุ่มดาวสุดท้าย กลุ่มดาวที่ หก ที่ยาวมากๆ แล้วงงมากๆ ผมก็งงนะครับ ถ้าว่างั้น มา เรามาเริ่มกันเลยก็คือ เมื่อ Skirk นะครับ ดูดซับรอยแยกหรือ Void Rift นะครับ หนึ่ง อัน จะได้รับตัวของ Havoc Server หนึ่ง ชั้นนะครับ นาน สิบห้า วินาที สามารถซ้อนทับได้มากสุดถึง สาม ชั้นนะครับ ในแต่ละชั้นคิดเวลาแยกกันด้วยนะ ในตัวของ Havoc Server เนี่ยมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ ก็แยกกันเป็นแบบนี้ ก็คือว่าเมื่อใช้สกิล ulti นะครับ จะใช้ตัวของ stack นี้ทั้งหมดเนี่ย โดยแต่ละชั้นเนี่ยจะสร้างความเสียหายน้ำแข็งเนี่ย เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีโหมด Seven Fate Flash นะครับ ถ้าโจมตีปกตินะครับ ครั้งที่ สาม หรือครั้งที่ ห้า จะใช้ หนึ่ง stack เพื่อสร้าง damage ร่วม สาม ครั้ง โดยแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น เป็นความเสียหายน้ำแข็งนะ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของ Skirk นะครับ ส่วนโหมด Seven Fate Flash ถ้าโดน damage แบบโดน damage นะ จะใช้ หนึ่ง stack เพื่อลด damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์และจะโจมตีสวนกลับเนี่ย สาม ครั้ง ในแต่ละครั้งเนี่ยจะสร้างความเสียหายน้ำแข็งเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีของตัวของ Skirk ด้วยนะครับ
แล้ว ซี หก มีเอฟเฟกต์ปีกสวยๆมาให้ด้วย เออเห็นยากมากๆเลย แต่สวยมาก ชอบ
มาต่อกันในเรื่องของทีมเลยครับ นี่คืออินโฟกราฟิกที่แบบว่าทุกคนเอาไปใช้ได้เลยนะครับ <laughs> อันนี้คือทีมของ Skirk นะครับว่าตัวน้ำที่ใช้ได้มีตัวอะไรบ้างก็จะเป็นตัวฟูรินะ เยหลันซิงชิวดาเลียโมนา หรือนิเวตก็ใช้ได้นะครับ ส่วนตัวธาตุน้ำแข็งก็คุณใช้ตัวของเอ็งกอเฟียเฉินเหอซิลาลีการยูวิสลีหรืออายากะแบบนี้ แล้วก็ผมมีตี้แนะนำนะครับผมตั้งชื่อทีมนี้ว่าตี้โชตะแล้วกันเนาะก็จะเป็นตัวของดาเลียซิงชิวแล้วก็ตัวของมิกะเนี่ยเพื่อเพิ่ม Attack Speed เอ่อทีมนี้เนี่ยมันทีมสำหรับคนไม่มี Encofier เนาะแต่ถ้าคนไม่มีดาเลียก็สู้ๆแล้วกันนะ คือ Attack Speed ทีมเนี่ยมันโหดมากๆ ตาม footage นี่เลยครับ มันมันตีเร็วแบบ โอ้โห เร็วบ้าบอคอแตกมากๆนะครับ เพราะแล้วลองไปเล่นก็ได้นะ ทีมนี้สนุกมากๆเลย อันนี้จะเป็นสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้คือ combo การเล่น Skirk นะครับ เมื่อวน rotation คนอื่นแล้วนะครับ แล้วมาถึง rotation ของ Skirk แล้วก็จะกด อี คิว และตีปกติ ตีไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตีให้ครบ สอง ครั้ง หลังจากนั้นชาร์จโจมตี แล้วก็เริ่มใหม่อีกทีหนึ่งครับ อันนี้ก็จะเป็นการ combo แบบสวยๆ และก็เป็น combo ที่แรงที่สุดแล้วนะครับ จบไปกันแล้วนะครับกับการปั้น Skirk แบบฉบับของนัตสึชินะครับ ก็ในตัวละครเนี่ยผมบอกตามตรงเลยว่ามันเป็นตัวละครที่เล่นสนุกมาก แต่ก็มีข้อจำกัดนะครับ เพราะว่าถ้าไม่มี Encofier เนี่ยทีมเนี่ยมันขาดตัวลดต้านทานเนาะ มันก็เลยอาจจะทำให้ damage เนี่ยหายไปเยอะมากๆนะครับกับการที่ไม่มี Encofier แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเล่นไม่ได้ก็ทีมโชตะอย่างที่ผมให้ดูไปใน footage นะครับว่ามันตีเร็วแล้วมันสามารถทดแทน Encofier ได้ในระดับหนึ่งนะครับอืม ก็ยังไงก็ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใด หรือมีข้อมูลอะไรที่มันแบบว่ายังไม่ครบถ้วนเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์หรือติเตือน หรือให้คำแนะนำกันได้นะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละ ไปละบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า จ้านี ไว้เจอกันเนาะไว้เจอกัน